ส่องพัฒนาการน้องเลอา ลูกแป้งอรจิรา น่ารักขาวจั๊วะ เผลอแป๊บเดียวเริ่มโตเป็นสาวน้อยแล้วนะคะสำหรับน้องเลอา ลูกสาวสุดน่ารักของคุณแม่แป้งอรจิรา ที่นับวันก็ยิ่งใช้แววออร่าความน่ารัก พุ่งกระจาย แถมผิวพรรณยังขาวออร่าเหมือนคุณแม่แป้งด้วยนะคะ วันนี้เจ้พาไปส่องความน่ารัก และก็พัฒนาการของหนูน้อย ที่ต้องบอกว่าพัฒนาการดีเยี่ยม ฉลาด ไหวพริบดี ดูจากที่คุณแม่โพสต์คลิป แถมหนูน้อยยิ้มเก่ง หน้าตาไม่ต้องพูดถึงนะคะ ได้ความสวยของคุณแม่แป้งมาเต็มๆ ทั้งจมูก ตา แก้ม ผิวก็ขาวจั๊วะจิ้มลิ้ม น่ารัก น่าชัง น่าฟัดอีกด้วยนะคะ แหม เรียกว่าหน้าตาดีกันทั้งบ้านเลย ส่วนพัฒนาการก็ตามวัย อีกไม่นานคงได้เห็นหนูน้อยเลอาโลดแล่นในหน้าจิแน่นอน เจ๊ confirm